สวัสดีพ่อมดแม่มดและเหล่ามักเกิลทุกท่านนะครับ ผม AzzarAZakura อยู่กันในเกม Harry Potter Magic Awakened เช่นเคยนะครับ อ่าวันนี้นะฮะเราจะมาลง เป็น dungeon ของกิลนะฮะ เออเพิ่งมาวันนี้เลยนะครับ วันอาทิตย์วันแรก ก็เป็นดันที่ว่าแจกของนะฮะ ไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยพลาดกันเลยนะครับ เพราะว่า เมื่อเราเนี่ยลงดันนี้แล้วจัดการ summon เนี่ย ได้ทั้งหมด แปดสิบ ตัวนะครับ ก็จะครบเงื่อนไขครับ เราสามารถรับไปเลย gem หนึ่งร้อยสามสิบ gem นะฮะ อ่า ลืมบอกว่าดันเนี่ยชื่อว่าท้าทายฝันร้ายหนึ่งนะฮะ อ่า ก็เพื่อนๆเนี่ยจัด deck แบบว่าคนละสไตคนละสายคนละสไตล์ได้เลยนะฮะ อย่างของผมเนี่ยใช้เป็นสเนปพ่อสเนปแบบว่า เลยคือรักเธอแบบว่าใจเดียวไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ ก็ สายนี้เอาอะไรไปบ้าง ก็ผมเอา เป็นแบบร่างแยกเลยนะฮะ ขาดไม่ได้แล้วก็ Oculus เนี่ยเขามีบวก buff ของกิลด้วยนะ บอกเลยว่าถ้าเก็บ stack น้องเควินเต็มเนี่ยก็คือบึมบัมสเบนะฮะ แล้วก็ตัวที่สอง Companion นะครับ ตัวแรกเป็นน้องเควินเนาะ Companion ตัวที่สองเป็นลอตตี้นะครับ แล้วก็ตัวที่สามผมเอาเป็น Harry Potter มานะครับ เผื่อว่าเอามากันตุยนะฮะ เผื่อว่ามอนแบบ ท้ายๆเขาจะแบบว่าเราจะเจออะไรแบบแปลกๆนะฮะ อันนี้ ก็เลยเอามา ป้องกันนิดนึง อ่ะแล้วก็เพื่อนๆเอาคอนฟิงโกติดมาก็ได้ครับ อันนี้แบบ เขาได้ buff ของกิลด้วยนะ ก็คือจะแบบบึมบัมซัมเบ้เช่นกันนะฮะ แล้วผมเอาเป็นวินตุสมานะครับ เพราะว่าเวลาเจอมอนเยอะๆอย่างเงี้ย คือเราแบบ พัดไปเลย เออ คือ จากแบบว่าอยู่ชิดแบบจะจูบอยู่แล้ว ก็คือพัดไปเลยจ้ะ ล่าสุด นะ แล้วผมเอา Baby Manticore มานะครับ เพราะว่า แบบ เราจะได้เผื่อเราจะ move แบบไปตีใกล้ๆอะไรอย่างงี้นะฮะ แต่ดันนี้บอกบอกตรงว่า คือพึ่งงูไฟของเพื่อนเพื่อนได้เลย คือเราแบบแทบจะไม่ต้องเดินบ่อย เราใช้ Oculus แบบไปตีอย่างงี้เนี่ยฮะ แบบ งานไกลเนาะ เออ ก็แบบชิลๆแบบ ใช้ skill แบบลูกคุณนะฮะ เออ แบบ สบายๆนะ นะจ๊ะ ไง ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วน ก็นัดกับเพื่อนดีๆครับ ว่าคนหนึ่งเนี่ยอาจจะให้เขาเล่นเป็นงูไฟไปเลยนะ เราก็เอาเป็น buff ฟ้าเนี่ยนะครับมาเพิ่มความเร็วโจมตีให้น้องได้ด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็อีกคนหนึ่งอาจจะเล่นเป็นคนละสายครับ เป็นสายแบบ สายเวทจ๋าไปเลยก็ได้นะครับตรงนั้น เออ หรือใครจะเอารอนมากันเหนียวแล้วก็ เอ่อ ประมาณช่วงท้ายๆเนี่ยเหมือนจะ เหมือนที่เคยเจอน่าจะเป็นแบบ จะมีเป็นผู้เสพความตุยหรือ เอ่อ ผู้คุมวิญญาณเนี่ยแหละ ที่เขาจะใช้อวดาได้นะครับ อันนี้แบบว่า บอกเลยว่าถ้าโดนเนี่ยเส้นเดียวนะ ตุยได้เลย เพราะฉะนั้นเราควรจะมีซัมมอนนะครับมาบังหน้าหรือเราจะเอาเป็นรัง อะคอเมนทูราวีนอมเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ย พอเสก เอ่อ เสกแมงมุมมาเรื่อยๆนะครับ ก็ slow ได้ทั้งมอน แล้วก็ สามารถป้องกันอวดาของของมอนนะครับได้ด้วยนะฮะ ถือว่าดีมากๆเลย แล้วก็ให้เพื่อนสักคนหนึ่งเนี่ยเอาเป็นฮิวมานะครับ ฮิวที่พื้นนะครับ ฮิวหมู่อันเนี้ยถือว่าดีมากๆ เพราะว่าเขาได้ buff จากกิลด้วยนะครับ ก็คือวงกว้างมากๆ เพื่อที่อะไร เพื่อที่จะเอามาฮิวน้องลอตตี้นะครับ ให้เพิ่ม mana ให้ทีมเราเนี่ยได้เรื่อยๆนะครับ บอกเลยว่าขาดไม่ได้นะครับ skill นี้ อ่า ประมาณนี้เลย นะ เพื่อนๆลองไปตกลงกับเพื่อนนะครับ ทั้งสามเนี่ยในทีมของเราว่าจะเอา skill อะไรกันมาบ้างนะครับ แล้วดันนี้เนี่ยนะครับ จะ เอ่อ เป็นดันที่แบบว่า เหมือนจะมีการจัดลำดับด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้คือเขามีเป็นเก็บสถิตินะครับ เอ่อ อย่าง อันเนี้ยผมจะทำแบบ เกิน แปดสิบ แล้ว คือถ้าถึง แปดสิบ เนี่ย คือเราได้ gem ครบแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ gem นะครับ แต่ถ้าเกินเนี่ยก็คือเขาจะเก็บเป็นแบบเหมือนเป็นผลงานรอบนั้นๆน่ะนะครับ อย่างของทีมผมเนี่ยจะได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เนี่ยอาจจะเป็นการจัดการ summon ไป หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตัวก็ได้ อันนี้ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ เอ่อ ถ้ามีใครรู้เนี่ยสามารถมาคอมเมนต์ตอบได้เลยนะครับ เอ่อ เนี่ยเห็นไหม งูไฟแบบว่า เอ็ม วี พี นะ แบบ พ่นไม่หยุด เออ แล้วก็จะเอาไซส์อลองมาวาร์ปน้องกลับก็ได้นะครับ เวลาน้องแบบเดินไปไกลนิดนึง นะฮะ อ่า ก่อนจะ จบคลิปนะ อ้อ ผมลืมแจ้งอีกนิดนึง คือดันนี้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยลงแล้วจะไม่เสีย เอ่อ ที่ว่าเป็นรอบในการลงดันนะครับ ของกิลนะ ที่ว่าเราจะลงปกติอะเราจะลงดันได้ วันละสองรอบนะครับ ดันกิลเนี่ยนะฮะ แต่พอลงอันเนี้ย อันเนี้ยที่เป็นแจกเจมฟรีนะครับ เราจะไม่เสียรอบนะครับ เออ คือเพื่อนๆลงแค่รอบเดียวนะครับ ในวันอาทิตย์นี้ ผมไม่แน่ใจว่า สัปดาห์หน้าเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยน่าจะเป็นแบบ น่าจะเป็นท้าทายฝันร้ายสองหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ นะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าว่าจะเป็นดันแบบไหนนะครับ อ่าเนี่ย อันนี้คือจบลงไปนะครับ เพราะว่าขีดเหลืองๆด้านบนเนี่ยได้จบลงแล้วนะครับ ขีด เหลืองๆถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะ วันนี้ก็เดี๋ยวขอจบคลิปนะครับ เลยละกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ AzzarAZakura ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย